โครงการแอปพลิเคชันเกษตรฟาร์มใหญ่ของเรานะครับก็จุดตั้งต้นเนี่ยมาจากการที่เราได้พบเจอปัญหาของพี่น้องชาวเกษตรกร เนื่องจากว่าเวลาเราปลูกเกษตรประณีตหรือเกษตรอินทรีย์เนี่ยก็จะทำให้ราคาต้นทุนต่างๆเนี่ยมันแพงขึ้น แต่ว่าเกษตรกรเนี่ยกลับขายผลผลิตได้ราคาที่ต่ำมากทำให้สุดท้ายแล้วเกษตรกรก็ล้มเลิกที่จะปลูกเกษตรเหล่านี้ไป โครงการนี้ก็เลยแบบเออทำยังไงให้เกษตรกรเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ก็เลยรวมกลุ่มเกษตรกรขึ้นมานะครับเลยกลายเป็นเกษตรฟาร์มใหญ่หมายความว่าเรามีเกษตรที่เป็นแปลงเล็กๆมารวมกลุ่มกันมีอำนาจต่อรองมากขึ้นแล้วจะทำให้เวลาผู้ซื้อสามารถที่จะรู้ว่าเวลาจะไปที่เนี่ยจะได้ผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคุ้มค่าในการที่จะขนส่งต่างๆพวกนี้มากขึ้นแนวคิดนี้จริงๆมาจากทีมงานวิจัยของเรานะครับพี่วสันต์เวียนรุ่งเรืองก็ไปเจอสมุดบัญชีเกษตรครัวเรือนเราซื้ออะไรมาเมื่อไหร่ค่าแรงเราเท่าไหร่สุดท้ายแล้วเราขายไปเรากำไรหรือขาดทุนแล้วสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากเพราะว่าเกษตรกรไม่รู้ต้นทุนที่แท้จริงเบื้องต้นเนี่ยเกษตรกรหนึ่งคนก็ดูไม่เยอะแต่พอเกษตรกรอ่ะหนึ่งกลุ่มหนึ่งตำบล หนึ่งอำเภอหรือทั้งประเทศมารวมกันเนี่ยมันจะกลายเป็นข้อมูลมหาศาลทำให้เกษตรกรนะครับทั้งประเทศเนี่ยเห็นภาพรวมแล้วก็รัฐบาลนะฮะนักวิจัยต่างๆเนี่ยรู้ว่าจะช่วยส่งเสริมให้กับธุรกิจรวมถึงกลุ่มเกษตรกรเหล่านั้นยังไงบ้างโครงการนี้นะครับเป็นการรวบรวมข้อมูลจากผู้ใช้บริการซึ่งเป็นเกษตรกรหลักๆของเราและในขณะเดียวกันเราจะมีอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นผู้ที่จะมาซื้อผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรเพื่อที่จะทำให้มันเกิดสิ่งเหล่านี้ได้ขึ้นจริงนะครับก็จำเป็นต้องมีตัวแอปพลิเคชันที่จะทำให้มันสามารถที่จะเอาแนวคิดของเราอะเอาไปใช้งานได้จริงแอปพลิเคชันสามารถทำงานได้ทั้งในแบบแบบเราเป็นผู้ใช้คนเดียวก็ได้เหมือนสมุดบัญชีครัวเรือนเพื่อการเกษตรว่าเราเพาะปลูกเราใช้ต้นทุนเท่าไหร่แล้วเราควรจะขายเราได้กำไรเท่าไหร่ก็จะช่วยเก็บข้อมูลแล้วก็รวบรวมข้อมูลทั้งหมดนะครับช่วยให้กำหนดราคาที่เกษตรกรสามารถที่จะอยู่ได้ อีกโหมดหนึ่งคือโหมดที่เป็นกลุ่มหรือว่าเป็นการรวมตัวของเกษตรกรที่เป็นเกษตรฟาร์มใหญ่จริงๆนะครับก็จะมีหัวหน้ากลุ่มแล้วก็จะมีลูกกลุ่มเป็นสมาชิกเข้ามานะฮะว่าเขาจะปลูกอะไรเมื่อไหร่จำนวนเท่าไหร่ผลผลิตจะออกช่วงไหนหัวหน้ากลุ่มก็จะสามารถเอาข้อมูลเหล่านั้นไปทำการตลาดในขณะเดียวกันผู้ซื้ออาจจะแบบบอกหัวหน้ากลุ่มมาว่าอยากจะได้ผลิตภัณฑ์แบบนี้ช่วงนี้จำนวนประมาณเท่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะช่วยทั้งฝั่งผู้ผลิตแล้วก็ผู้ที่ซื้อเพื่อจะไปแปรรูปต่างๆด้วยครับ โดยเบื้องต้นจริงๆเรามีกรณีศึกษาที่เราทำไปแล้วที่แบบมีเพาะปลูกพวก ผลผลิตที่มันออกเร็วๆเลยแบบนี้นะครับแล้วก็เอาภาพรวมมาแล้วก็ไปทำการตลาดทำให้สามารถขายผลผลิตเนี่ยหมดได้อย่างรวดเร็วอันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วจริงๆเราก็อยากจะขยายต่อไปทั้งประเทศเพราะว่าในความเป็นจริงมีเกษตรกรหลายๆกลุ่มเนี่ยที่มาจะเรียกว่าร้องขอมาที่เราเพื่อให้เราไปทำการให้ความรู้สอนว่ามันใช้ยังไงอะไรพวกนี้แต่ตอนนี้เราอยู่ระหว่างการขอทุนจากกทปส.ต่อเนื่องนะครับเพื่อดำเนินการตรงส่วนนี้ แผนต่อเนื่องที่เราจะดำเนินการในในเฟสที่เราจะขอการสนับสนุนจากกทปสนะครับก็คือเราก็จะส่งเสริมให้กับเกษตรกรกลุ่มต่างๆเนี่ยสามารถที่จะมีส่วนร่วมมากขึ้นในขณะเดียวกันก็จะทำให้เห็นภาพรวมการผลิตของประเทศ ข้อมูลเหล่านี้จะส่งต่อไปให้กับหน่วยงานต่างๆเช่นกระทรวงเกษตรอาจจะเห็นภาพรวมว่าเอ๊ะพื้นที่นี้เขาปลูกผลิตภัณฑ์แบบนี้ควรจะต้องส่งเสริมอะไรดีหรือว่าผลิตภัณฑ์แบบนี้มันเหมาะสมกับพื้นที่เขาไหมนะฮะนอกจากนี้ก็จะมีในเรื่องของฝั่งผู้ซื้อเนี่ยจะเห็นภาพรวมทั้งหมดนะแล้วก็อาจจะแบบ ส่งเสริมให้เงินสนับสนุนต่างๆเหล่านี้เพิ่มเติมขึ้นมาด้วย